เฮ้เป้ยังไม่มาเลยบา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 บอยบาบาบอยบาบาบอยบาบาบอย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 
อัดอยู่แล้ว นายฉันอยู่ฉันจอยเซิร์ฟนายมานานแล้วไม่ใช่หรอ
โอ้ยมงกุฎ
ฉันจอยเซิร์ฟนายมาแล้วไม่ใช่หรอ
เล่นมงกุฎกันอยู่
เนี่ยฉันก็อยู่มงกุฎอยู่แล้วน่ะ
เขาเล่นมงกุฎกันอยู่
นี่ฉันอยู่มงกุฎน่ะ
โอ้แล้วคนที่มีมงกุฎมีแต่คนตึงๆ
ฉันค้าง
ไปค้างเหรอ
ใช่
ไม่เป็นเรื่องปกติแล้วคนมันเล่นเยอะมาก นี่มงกุฎ นี่มงกุฎ
อือฮะนาย
35 วิสุดท้าย30 วิสุดท้าย
ปิ้วปิ้ว
อุ้ย
banana ปิ้วปิ้ว banana ปิ้ว banana ปิ้ว
มันไม่มี HP บอกโอ้ ยอู้ว้า ไปขึ้นไปไม่
เสียงไงดังมากเลย
โอ้ มา หัวร้อนกว่าดัตตี้ทีอีก
ไม่เป็นไรได้ด่านซันตา เออฉันมาแล้ว
มันมาแล้วแต่เลือดฉันจะหมด
โอ้ได้แค่ติดเชื้อ ไม่มีโหมดใหม่ให้เล่นนอกจากติดเชื้อ กับพวกนี้เลยเหรอนี่อันนี้ยันอยู่
ฮะ มีดิกอินเฟก
ฮะฉันได้มันแช่แข็งอ่ะ
โอ้โห แฮมเป็นคนวิ่ง
ฉันเป็นนักวิ่ง
มันมาแอบอยู่นี้
ฉันตีใครแล้วเป็นน้ำแข็งเหรอหรือว่าอะไร
นายเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะก่อนหน้านั้นมันมีการ์ดบอกว่า ตีใครคนนั้นติดน้ำแข็ง
อ๋ออันนั้นขึ้นกันหมดไม่มีอะไรนี่เห็นซอมบี้แล้ว
ฉันก็เห็นฉันอยู่กับซอมบี้น่ะ ฉันหลบซอมบี้อยู่
ฉันป่วย ต้องหาหมอ
เฮ้ยจุดลับนี้ต้อง
ต้องหาหมอ
เงยหน้าถึงจะเข้ามาได้
ฉันหาหมอไม่ทันฉันติดเชื้อฉันจะติดเชื้อหมอแล้ว หมอไม่ยอมมาทำอะไรฉัน
หวังว่านายจะทำอะไรฉันไม่ได้นะ เพราะว่าฉันซ่อนเนียนมากปิ้วบานาน่าปิ้วปิ้ว
อ้าว ไม่ฉันก็เกิดใหม่เป็นนักวิ่ง
เออก็ดีสินายจะได้เป็นพวกฉันนายมาใต้ต้นคริสต์มาสอ่ะ
ฉันป่วยอีกแล้ว
อุ้ยไม่นะ
โอ้ฉันหาหมอไม่ทัน
หรือว่าหมอตั้งใจจะให้คนติดเชื้อ เฮ้ยซอมบี้ไม่เห็นฉันจริงๆเหรอ
ไปหนึ่งคน
แสดงว่าเนียนจริง ซอมบี้มาแล้วฉันป่วย ฉันป่วยหมออยู่ไหนหมอฉันป่วยโอ้ฉันกลายเป็นผู้ติดเชื้อ
เรียบร้อยตีกลางอากาศ
ฉันติดเชื้อเลยอ่ะ
นายต้องไปหาคนที่เสื้อสีฟ้าอ่อน
โอเค A A A L L แล้วต้องทำอะไรอ่ะตีแล้วมันจะป่วยอ่ะโอ้มงกุฎมงกุฎมงกุฎทุกคนก็น่าจะรู้กติกาเพราะว่านายเคยบอกไว้แล้วฮีฉันได้เป็นประชาชน
จบเกม มงกุฎ ฉันก็ได้เป็น ประชาชน
N R Donkey Kong 2
And a donkey conky
พี
ผีชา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 
ชอบพีชอบพีชอบพีจ้าพีชอบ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 พีจ้า I love you
โอ้เขา360องศาได้เพราะเขาเล่นในคอมอ่ะส่วนเรากว่าจะ 360องศาเป็นชาติเลย
โอ้ฉันมีมงกุฎแล้วฉันมีมงกุฎแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
ฉันนี่มงกุฎแล้วฉันนี่มงกุฎแล้ว
ว้า แสดงว่านายขโมยฉันใช่ไหม
ไม่ใช่มันแหลกมาก
FK ใช่ฉันก็แหลก
แหลกจนเล่นแทบไม่ได้เลยเพราะเกมนี้แหลกนะมันเล่นไม่ได้มันตีไม่โดน ตีโดนด้วยเนาะแหลกมันลอยอยู่กลางอากาศค้างไว้เป็นนานแล้วแล้วฉันตีโดนมันด้วยเดินวนหน่อย
ฉันกำลังไล่พระราชา
อุ้ย มันตุยเย่
ตุยเย่ได้ไงเนี่ยโดนตีกันเหรอ
ไม่ตุยนะ
<laughs> ตีกันจนตุยเลยถ้าฉันเจอคนมาตรงนี้บ่อยแล้วอะไรก็จับไม่ได้บ่อยแล้วเขาจุ๊บก็รัวเลยนะ
I got more na bo na na
I got in my hair เมียนมงจง ไม่ จับมงกุฎโอ้ทำไมจับไม่ได้อะ เมื่อกี้ตีโดนไปแล้วไม่ใช่เหรอขอมงกุฎขอมงกุฎ33วิสุดท้ายไหม
ฉันมีมงกุฎอยู่
นายเนี่ยก็จะต้องเสียมงกุฎ
เพราะนายอยากให้ฉันชนะ
เพราะฉันยังไงล่ะ
ลอยลอยลอย ไม่ยอมลอยอ่ะมันบั๊กเอ้าฉันตาย
ฉันไม่ได้เป็น โอ้ตายได้ไงดูเย่จริง
ไม่รู้อ่ะฉันตายอ่ะไอ้ตายจริงด้วย อุ๊ฟนายลงมาดูในบ้านสิมีศพฉันคาที่เลย
หมดเวลาแล้ว
นายฉันล่องหนเลยตุยเย่ชาว
ชูชูชาว
ไม่ใช่มันคืออะไรไม่รู้
เฮ้ยฉันกดยิงปืนบนมุมภูเขาได้ด้วยว่าฉันไม่นักวิ่งนี่หมดมงกุฎเหรอ
มีมงกุฎด้วยอ่ะ ไม่ใช่
ไม่หมดโกลาหลโกลาหลฉันยิงปืนใหญ่รัวๆใส่คน
มงกุฎ ก็ได้แต่ห้ามไม่ใช่คนเด็ดขาดต้องเป็นคนไว้เป็นมีมงกุฎไว้เพื่อความสนุก
ไหนมงกุฎอยู่ไหนมงกุฎอยู่ไหน
มีมงกุฎเฉยเลย ฉันตีคนมั่ววันนี้เสื้อสีเหลืองอ่ะนายไม่เห็นเหรอ
ฉันกำลังเล็งเป้าปืนใหญ่มุมแมป เหมือนฉันยิงโดนคนด้วยเหมือนฉันใช้ปืนใหญ่ยิงโดนคนอ่ะนะฉันยิงโดนฆ่าคนไปแล้ว ฉันยิงฆ่าคนไปแล้วนะ
ฉันติดเชื้อ ฉันติดเชื้อ
แน่มงกุฎอยู่ด้านเพื่อน เราอยู่ตรงนี้กันไม่สนุกเลยอะเพื่อน
กดอะไรยิงเนี่ยอ๋อตรงนี้
ฉันรู้แหละความโกลาหลคือสิ่งนี้อะนะคือมีทุกอย่าง
I'm gonna shoot อยู่นะ
ครบ
I'm gonna shoot อยู่เนาะ
ฉันกำลังแย่งควบคุม
เรียบร้อย ฉันยิงคนแล้วฉันติดเชื้อคนอื่นได้เลยถ้าฉันยิงคนโดนอ่ะ
เดี๋ยวไปยิงฉันนะ ไปหานายดีกว่า
มันมีคนนึงมากวนฉันอ่ะฉันยิงมันทีเดียวมันติดเชื้อฉันเลย
ถ้าฉันยิงนายนายจะกลับมาเป็นพวกฉันหรือ
ไม่รู้โอ้โหมีทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่นี่คือโหมดรวมทุกอย่างนายแล้วมันมีฉันโดนแช่แข็ง นายโอ้ฉันกลายเป็นแฮกเกอร์มันคืออะไรฉันจะกลายเป็นเสื้อแดงฉันกลายเป็นผู้ถูกเลือกกันแหละนั้นนะ
I'm gonna hit you in the face นะ I'm gonna hit you in the face เนาะ
คนพวกนี้ ดึงเอาหมดดึง แบบนั้นแหละเพื่อนเอาหมดนั้นแหละเฮ้ยระเบิดดีกว่านายเปลี่ยนเป็นระเบิด
ฟีด ไม่ทันแล้วฟีดจะมีคนหนึ่งเป็นฝ่ายฟีดแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายหลบขอฝ่ายฟีดเถอะ
ฉันทีมแดงสีแดง
ฉันเป็นฝ่ายฟีด สีแดงคือทำอะไรไม่ได้
ฉันมันทีมสีแดง
คือต้องมาช่วยคนอื่นถ้าฟีดอะ
ฉันโดนแช่แข็งฉันโดนแช่แข็ง
ฉันเป็น camper แล้วกัน
แช่แข็งแล้วเลือดลดไปเลยนะฉันทีมแดงอ่ะอยู่ในฉันรู้แล้วถ้าแปะใครคนนั้นกลับมาปกติเหรออ๋อ
ก็ใช่ไง
ตีน้ำแข็งแล้วกลับมาปกติ
เหมือนวิ่งไล่แปะเหมือนวิ่งไล่แปะนายเป็นทีมโดนแปะนะ
แปะแข็งแปะแข็ง
นายเป็นทีมหนีนายเป็นทีมหนี
แปะแล้วก็หนีแปะช่วยคนแล้วก็หนีอันนี้ง่ายหมดนะฉันชอบ
อุ๊ยฉันโอ้โหสีแดงสามารถมาฟีดเราได้ด้วย
หรอ
สีฟ้าไหนอะ
ฉันเจอสีฟ้าด้วยแล้วฉันจะมาฟีดสีฟ้าแล้ว
แปะแข็งแปะไป
แม่ช่วยคนแล้วก็หนีช่วยคน นี่แน่
หนอ หนอ
เอ้ยเลยอย่า
อุ้ย สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าช่วยหน่อย
ช่วยตีช่วยบอกกดล็อกกงช่วยบอกล็อกกง
โอ้ยสีฟ้าตั้งเยอะไม่มาช่วยเลยอ่ะ เฮ้ยเดินผ่านไม่น่าตาเฉยเลย เฮ้ย ช่วยหน่อยเพื่อน เดินผ่านแล้ว ช่วยหน่อยสุดท้ายเราจะหมดแล้ว ไม่หิวด้วย
แกจงตาย
ถ้าตายจะไปอยู่สีแดง
พวกเรา ฟีดมันพวกเราฟีดมัน
โอ้ยฉันอยู่สีแดงแล้วเพราะฉันโดนฉันตายฉันอยู่สีแดงแล้วเพราะฉันตายสีขาวคืออะไรเนี่ย
ถ้าเจอคนดูสีขาวด้วยนะ ฉันงงอยู่ฉันกำลังวิ่งไปหาสีขาวอ้าวสวัสดีนะเราอยู่สีเดียวกัน
สีขาวคือไม่มีสีไม่ใช่
คืออยู่ฝ่ายเดียว
สีฟ้าน้อยน่ะเย่ชนะรอบ
ชนะรอบ
ชนะรอบชนะรอบ
คือโหมดนี้ฉันชอบที่สุดเลยโหมดคลาสสิกฉันเอาอันที่3นะโอ้ไม่ได้แล้ว อาเบนาจ้าบูอาเบนาเจ้าเจ้า
อาเบลาจ้าโบโอ้
โอ้มงกุฎมาโหมดนี้ไม่มีอะไร
มงกุฎ ปิดท้าย
เฮ้ยเนี่ยดีมทีมเนี่ยเรายังไม่เคยทำเรายังไม่เคยเล่น
ปิดท้าย
มีมงประชาชนพี่ก็มีมงกุฎเลย
มีมงประชาชน
มีมงคลไงนาย มีมงคลเปิดประตูให้เฟียงหน่อยวิ่งกลับไปเพื่อนวิ่งกลับไปหาคนนี้ คนที่ได้มงกุฎฉันก็เห็นนะคนเก่งๆเท่านั้นเลย ใช่ไหมน่ะ
ใช่แต่พวกเราฝีมือมันสู้เขาไม่ได้ฉันแปะไม่ได้นะ
ฉันก็ยังแปะไม่ได้เกือบได้มากระโดดข้ามหัวฉันเลย
ไปแล้วจ้า
นายได้มงกุฎ อาเบลลาเจ้าโวอาเบลลาเช่าเช่าเช่า
โอ้ โดนแย่ง
คนนี้น่าจะโดนแย่งเลยคนนี้
ฉันว่าเราอะมงกุฎคือมันต้องเล่นนาทีสุดท้ายอะ
ฉันก็ประมาณนั้นนะหลายการตีก็ไม่สามารถทำพระราชาได้ใช่ไหมนะ
20 วิสุดท้ายอะถ้าได้ตอนนี้ก็คือ
หูจุ๊กแบบนี้เลยเหรอมันจุ๊กแบบนี้เหรอ
ชนะเยอะ 3 2 1อู้เกือบได้นาทีสุดท้าย ไม่ได้มงกุฎเลย โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย